ครับนี่เดินทางมาเห็นหนุ่มคนนี้ฮะ เก็บขยะตามถนน แต่ไม่ได้ซื้อฮะ ไม่ได้ซื้อ นี่ ทำเองแล้วครับทำเองประดิษฐ์เอง จาก ของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ แต่ถามว่า อ๋อนี่นี่อะไรครับนี่
ไอ้น้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเครื่องเอาไปใส่ทำไมครับ
เอาไว้หยอดเอิ้น
โอ้ไว้ ไว้หยอดล้อตรงนี้ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องฮะ เอ่อถ้ามีการฝืดเคืองก็เอาน้ำมันเครื่องนี่หยอดเลย อ่า โอ้เดินทางมาเจออ่ะอ่ะนี่ขออนุญาตนะฮะ อันนี้ เป็นถังสี โอ้ใส่ ทำเองเหรอครับ เออทำเอง
เจ้าของ
อ๋อ <laughs> อันนั้นก็รถขยะเหมือนกันครับ แต่ต่างกันครับต่างเวอร์ชั่นนะ โอ้นั่นก็รถขยะเหมือนกันครับ เออ แต่แต่นี่พี่คนนี้ เอา ขยะมาทำแบบว่าเป็นของใช้ได้ เออนี่ฮะ ทำเองทั้งหมดเลย อ๋อทำเองทั้งหมดเออก็รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ด้วยครับ <laughs> รองเท้าไม่ได้ใส่ หน้าตาเขาปาแป้งอย่างดี แม่ นี่อยู่ที่แขนก็รู้สึกว่าจะมียานี่ไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับ
ไม่ได้ซื้อครับ
อ่ะเดินเดินไปเรื่อยๆก็เลาะเก็บตามข้างทาง
ครับ
อ๋อมีมีความคิดยังไงถึงไม่ซื้อครับ
เพราะว่าผมบ่ค่อยซื้อนะครับ ตั้งแต่ยังน้อยมาแล้วครับ
โอ้ทำมาตั้งแต่เด็ก
ครับ ตั้งแต่ผมยังไม่ทันจบ โรงเรียนซ้ำครับ
โอ้ทำมาตั้งแต่ยังไม่จบป หก เลย
ครับ
โอ้ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ได้หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
ผมก็จะจบแล้วครับ
วันหนึ่งได้กี่บาทครับวันหนึ่ง
สะสมไว้ก่อนครับ
โอ้สะสมไว้
เมื่อก็ต้อง เมื่อก็ต้องได้แยก ขวดพลาสติกก็ต่างหากครับ ขวดแก้วก็ต่างหาก
โอ้แล้วไปคัดแยกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นพลาสติกต่างหากแก้วต่างหากคัดแยกหลังจากพอสมควรแล้ว ค่อยเอาไปขาย
ครับ
ไปขายนี่ไปขายยังไงครับนี่
จ้างรถเขาครับ
จ้างรถไปขายที่เขารับซื้อ
บ้านหนองห้างครับ
บ้านหนองห้าง โอ้เที่ยวหนึ่งก็อาจจะได้หลายหลายตังค์อยู่
ผมก็บ่รู้จักปานใดได้ เพราะว่าแม่ผมเป็นผู้เอาไปขายครับ
โอ้โห
ผมเป็นผู้หาครับ
แม่เป็นผู้เอาไปขาย แต่หนุ่มท่านนี้เป็นผู้หาอย่างเดียว เดินทำไมไม่ใส่รองเท้าฮะเหตุเหตุผลทำไมไม่ใส่รองเท้า ไม่
มันซุกย่างบ่คักครับ
โอ้เดินเดินไม่ไม่ไม่เหมือนเท้าเปล่า เท้าเปล่าสบายดีสะดวกดี นะฮะวันหนึ่งเดินกี่กิโลครับ
หลายอยู่ครับ
หลายกิโลอยู่
ครับ
แล้วทำไมหมวกก็ไม่ใส่ไม่ร้อนหรือยังไงครับ
บ่ครับ
ไม่ร้อน โอ้หนุ่มคนนี้ สุดยอดครับ <laughs> สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆโอ้นี่ประดิษฐ์เอาเองฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆโชคดีครับคุณพี่ ขอให้โชคดีครับสุดยอดมากครับเดินทางปลอดภัยครับ
ก่อนที่จะจากกันพี่คนนี้บอกว่า
ครับ
พัดลมที่ไม่หมุนผมสามารถซ่อมให้ได้ ก็เลยให้พี่คนนี้ได้กลับมาที่บ้านเพื่อทดสอบความสามารถพิเศษของแก ในคลิปต่อไปโปรดติดตามตอนต่อไปครับ